อู้วันนี้นะฮะเราก็กลับมากับ map Titan Tower Defense นะครับ map คุณภาพน้ำดีที่เรียกว่าภาพสวยจัดๆอีกแล้วนะฮะ ในคลิปนี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่สามแล้วป่ะ <laughs> ในวันก่อนนะฮะเราได้ รู้แล้วนะครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็จะมีเลเวลในการอัปเกรดของมันไปเรื่อยๆเนาะโดยที่เราสามารถหาวัตถุดิบต่างๆจากการลงด่านหรือซื้อได้นะครับอย่าง เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับก็จะมีให้เราซื้อพวกวัตถุดิบในการอัพตัวละครเนาะแล้วก็กุญแจด้วยจริงๆพี่ก็เรียกว่าไม่รู้ข้อมูลเลยมากนะฮะก็โดนสนซะเยอะเลยโดยเป้าหมายหลักในคลิปนี้นะครับพี่จะอัพตัวละครตัวใดตัวหนึ่งให้เป็นร่างต่อไปให้ได้นะครับรู้สึกว่าจะมีน้องแนะนำมาว่าให้พี่หาเจ้าตัว Ninja Camera Guy เห็นบอกว่าใช้ในการฟาร์มด่านง่ายดีเป็นตัวละครต้นเกมด้วยคือใช้ตัว epic หนึ่งตัวกับไม้ดูดซ่วมหนึ่งอันก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองทำดูแล้วกันนะฮะดูไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่เนาะไม้ดูดซ่วมเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันจะอยู่ในตรงกล่องสุ่มอาวุธใช่ไหม รู้สึกจะเป็นอันที่หาง่ายสุดด้วยนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะอันนี้แหละ มันก็จะมีกุญแจขายแต่ใช้ Robux ในการซื้อเนาะแล้วก็นี่จะเป็นพวกที่สุ่มต่างๆไอ้สุ่มอาวุธอันนี้ไง โอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ตัวนินจาเนาะไอ้ตัวนู้นเออว่ะมันก็ดูไม่ยากนะ Weapon Key เราก็สามารถซื้อจากไอ้ตัว ที วี Woman เนาะเป็นไงเริ่มเรียนรู้เริ่มเรียนรู้อ่านคอมเมนต์มาเยอะไงหลายคนคอมเมนต์ดีมากไหนขอลองดูตัว ที วี Woman ใหม่สิ อุ๊ย อุ๊ยนี่ไงมันจะมีอาวุธขายด้วย สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่คือมันเปลี่ยนทุกชั่วโมงใช่ไหมถ้าสมมติพี่ซื้อตอนนี้มันก็จะสำรองไว้ได้เว้ยพี่มีเงินอยู่ หกพัน หกพัน กว่าๆแต่ว่าตัว epic ที่ใช้ในการผสมเนี่ยยังไม่มีเลยว่ะอู้เย่แล้ว เพราะว่าตัว epic ที่ผสมเนี่ยมันจะเปลี่ยนรอบไปเรื่อยๆมันอยู่ในตู้ summon ทั่วไปใช่ไหม น่าจะใช่แหละมั้ง จริงๆมันก็มีตัวอื่นที่พี่อยากจะลองทำอยู่นะอย่างตัวเนี่ยอัปเกรด Stereocopter ใช่ไหมพี่ก็มีแล้วร่าง epic กับร่างของ uncommon สองตัวเออมีหมดแล้วแต่ว่าวัตถุดิบสิบหกชิ้น สิบหกชิ้นเลยเหรอในตัวมีอยู่ศูนย์ <laughs> โอ้แย่แล้วหาจากไหนวะเนี่ยแต่รู้สึกว่าเมื่อกี้จะเห็นมีขายอยู่นะใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าตัวละคร ที วี Woman จะมีขายอยู่ นี่ไง Metal Planting ก็ชิ้นละห้าร้อย กดไปรัวๆเลยเพราะว่าต้องใช้สิบหกชิ้นนะสิบหกชิ้นก็โอ้ แปดพัน เยอะจัดเลย อ่ะซื้อซื้อไปหมดโอเค ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดสิบสองนะครับขาดอีกแค่สี่ชิ้นเป้าหมายของเราในวันนี้เว้ยเราจะต้องได้ตัวละครใหม่หนึ่งตัวซึ่งเดี๋ยวเราไปลองลงด่านดูดีกว่านะฮะก่อนไปเริ่มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันคนละหนึ่งจึกสำหรับ อี พี สาม กดไลค์เยอะๆนะฮะเดี๋ยวจะมี อี พี สี่ ต่อด้วยและขอฝากร้านเติม Robux แบบปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ด้วยนะครับ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่มีเกมมากมายให้คุณได้เลือกเติม ในราคาถูกสุดคุ้ม โคตรปัง และโคตรไว แถมยังมีบริการขายบัตรเติมเกม Roblox gift card จะซื้อไปเติมเอง จะซื้อเป็นของขวัญก็ยังได้ หรือจะเป็นบัตรกำนัลบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกเพียบ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์สามารถเข้าไปลองซื้อบัตรหรือเติมเกมในราคาถูก คุ้มๆกันได้แล้วที่ Richman Shop เท่านั้น
อ่าใช่สิ พี่ลืมบอกไปว่าพี่เนี่ยได้เทคนิคในการฟาร์มมาเว้ย จากการลงแบบ normal นะฮะ ก็เดี๋ยวไปรอดูแล้วกันนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง นี่พี่ก็เลือกเป็น normal แบบ hard ไปเลยนะครับ ด้วยตัวลำโพงที่พี่เคยสุ่มได้เนี่ยระดับ epic มันสามารถใช้ฟาร์มได้ง่าย ๆเลยสำหรับสายงบน้อยนะฮะ ทุนประหยัดแบบฟรีเลยนะไม่ได้เติมก็เล่นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ซึ่งเจ้าตัวสเตอริโอเนี่ยจะเป็นตัวละครที่พี่จะอัปเกรดในวันนี้นะครับ จาก Epic ไป Legend นะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยน้องก็ประมาณช่วงเลเวลอะไรวะสี่หรือ ห้า นี่แหละ มันจะสามารถโจมตีเป็นรอบตัวได้นะครับ เป็นไง wave แรกชิวๆ เอ๊ะ เดี๋ยวขอเปิด auto skip ก่อนละกัน จริงๆเนี่ยแบบเนี้ยพี่ว่าพี่ชอบมากเลยเว้ย คือรายละเอียดภาพมันงานดีหมดเลยแต่ว่าคนเล่นน้อย น้อยไปแบบไม่หน่อยอะน้อยเยอะเลย ก็อันนี้จะเป็นเทคนิคที่พี่ใช้ในการฟาร์มแบบไม่ค่อยว่างละกันเนาะ ลงตัวนี้แล้วก็อัพยาวๆนะ พอโจมตีรอบตัวได้เมื่อไหร่ก็สบายละ อ่ะ ตอนนี้ก็เลเวลสองจำไม่ได้ว่ะ จริง ๆ มันควรมีบอกนะเว้ยว่า ตอนนี้เลเวลอะไรแล้ว อันนี้คือแบบเราอัพมันไม่มีบอกใช่ป่ะว่าเลเวลอะไรแล้ว สรุปก็คืออัพทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ก็เลเวลสี่แหละ จะมีการปลด skill ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็น surround sound โจมตีรอบตัวนะครับ บอกเลยใช้ในการทำมาหากินได้ดีมากๆเลย ก็เดี๋ยวพี่ขออัพเจ้า Dark Stereo Copter เนี่ยให้เลเวลตันไปก่อนละกันนะครับ ตัวทำเงินไม่ต้องลงก็ได้มั้งนะตาเนี่ย พี่ว่าเดี๋ยวเราไปวางตัว damage ต่อเลยดีกว่าไว้ตีบอส โอเค wave ที่ เจ็ด เจ้า Dark Stereo ก็เลเวลตันเรียบร้อยแล้ว ลงแค่ตัวเดียวก็พอนะฮะ แล้วก็ไปหาพวก damage เป้าหมายเดี่ยวหรือตัวตีแรงๆก็ได้มาลงต่อ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการฟาร์มของพี่ละกันเนาะ เทคนิคสำหรับคนงบน้อย <laughs> ตัวละครพี่น้อยด้วยแหละประเด็น ทีนี้ก็มาวาง Woman Speaker Head นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่ไว้ตีบอสดีมาก เพราะว่าน้องตีไกลมากนะครับ แล้วก็ตีแรงด้วย เอาจริงเนี่ยพี่ว่าแบบนี้ที่คนเล่นน้อยเพราะว่ามันเล่นยากปะ แบบต้องหาวัตถุดิบในการผสมนู่นนี่นั่นนะฮะ นี่ตัว Woman Speaker Head เนี่ยพอมาถึงระดับหนึ่งใช่ไหมมันจะมีการปลด skill Dagger Wave เว้ย ก็คือเอามีดเนี่ยโจมตีไปไกลๆนะฮะหลายตัวเลย จะเรียกว่าไงอะปามีดจากลำโพงเหรอ ซึ่งเวลามันตีใส่บอสเนี่ยโคตรแรงแรงมากๆ แล้วก็หลายฮิตด้วยนะครับ เหมือนมีดแต่ละใบเนี่ยมันจะมี damage ของมันใช่ไหม ถ้าสมมติตัวแรกตายมันก็จะไปโดนตัวข้างหลังต่อเนาะ แต่เท่าที่สังเกตเนี่ยพี่ว่ามันเหมาะกับการตีบอสซะมากกว่านะครับ อัพต่อแบบยาวๆไปเลยละกันนะครับผม เฮ้ยนี่ไง drop จากบอสจริงด้วย Armor Toilet โอกาส drop หกเปอร์เซ็นต์อู้จริงๆ ฟาร์มก็ได้นะแต่ rate หกเปอร์เซ็นต์เอาเรื่องอยู่นะ ตีไว้สัก สิบห้า สิบหก ครั้งอะได้หนึ่งอะอุ้ย นี่ไงได้มาแล้วหนึ่งอัน เอาว่ะ ถือว่าดวงดีแปลว่าเราก็ประหยัดงบไปนะครับ เนี่ยวิธีฟาร์มหลักๆของฟาร์มด่านเนี้ยก็ประมาณนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งจะลงอะไรก็ได้ที่ damage เยอะๆก็ได้ อย่างพี่เองนะครับก็จะวางตัว Titan ที วี Head ในการช่วยทำ damage เนาะ พี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงมีวิธีดีกว่านี้แหละ แต่ว่าตัวละครพี่มีโคตรน้อยอ่ะ น้อยนิดมากๆ อาจจะเพราะเล่นน้อยด้วยแหละ ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้นะครับ นี่พอมีเจ้า Titan ที วี Head เนี่ยบอกเลยชีวิตสบาย แป๊บๆก็ผ่านบอส แต่จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะ ส่วนตัวพี่เคยลองเอาแค่ใช้ตัวสเตอริโออ่ะ ไอตัวลำโพงที่พี่ใช้อยู่อ่ะ พี่วางไป สามสี่ ตัวก็ผ่านเหมือนกันเว้ย นี่แหละฮะก็หลักๆวิธีฟาร์มเงินสำหรับสไตล์พี่ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่ฟาร์มอยู่ระดับนี้เพราะว่ามันไม่ได้ยากเกินไปเว้ย ใช้ตัวแค่ตัวธรรมดาก็ได้จริงๆอ่ะยกเว้นแต่พี่ใช้ตัวลำโพงมันฟาร์มต้นเกมง่ายเฉยโอเคนะฮะก็ผ่าน ยี่สิบห้า wave เรียบร้อยแล้วก็ได้เงินมานะครับ ระหว่างนี้พี่ขอทำการซุ่มฟาร์มสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ หลังจากที่ซุ่มฟาร์มมาพักใหญ่ๆนะฮะก็ได้เงินมาซื้อเจ้า Metal Plating เพิ่มนะครับ ตอนนี้ขายอีก สอง อันเนาะ อ๋อนี่ไง Weapon Key ใช้เงิน สี่พัน แล้วก็ไปสุ่มเอา อู้ อ่ะซื้อ Metal Plating ไปก่อน สอง อันนะฮะ ตอนนี้ก็มีครบ สิบหก แล้ว ส่วน Weapon Key เดี๋ยวค่อยมาหาซื้อตอนเก็บเงินครบก่อนละกัน และนี่นะครับจะเป็นตัวละครแรกที่พี่ได้ craft ด้วยตัวเองเนาะ อ่า วัตถุดิบครบก็จะเป็นสีเขียว เอาว่าจาก Epic กลายเป็น Legend จาก Dark Studio กลายเป็น Upgrade Studio Copter นะฮะ โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องแน่นอน เป็นเกรด Legend แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูในแบบด่านที่ยากที่สุดเลยแล้วกัน พี่อยากรู้ว่าพี่จะปลดด่านยากสุดไหวหรือเปล่าเว้ย จริงๆเนี่ยมีตัวคาตานะที่พี่อยาก craft มากเลยอะแต่ว่าอาวุธที่มันให้หาเนี่ยมัน <laughs> มัน rate ออกน้อยมากเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลงด่านแบบยากสุด แล้วก็เลือกให้ยากสุดไปเลย อยากรู้ว่าวันนี้พี่จะผ่านหรือเปล่าเว้ย เก็บเงินเพื่อหากุญแจมาสุ่มเจ้าคาตานะ <laughs> จะสุ่มได้เหรอวะ rate ออกน้อยเกิน มา มาลงแบบยากสุดเลยแล้วกันนะครับ ในครั้งก่อนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดพี่ลงแบบ easy ไป ยี่สิบ wave เนาะ ก็ผ่านแล้วนะฮะ รอบนี้จะลองลงแบบ hard ดูเลยแล้วกันนะครับ แบบ easy เนี่ยเจ้าตัวไททันของพี่ที่ได้มาเนี่ยก็ปลดไม่ตันด้วยนะ เพราะว่ามันจบเร็วไปนะครับ ตัวแรกพี่ขอวางตัว Upgrade Studio Copter ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อัพขึ้นเลเวลสองไปเลย ใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับในการขึ้นเลเวลสอง ช่วงแรกเนี่ยพี่ว่าน่าจะมีตัวละครหลุดไปเยอะแหละ เพราะว่า damage ไม่ทันแน่นอนนะฮะ ตูม เอาว่ะ นี่เริ่มมีหลุดแล้ว เริ่มมีหลุด ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าด้วยนะประเด็น แต่เดี๋ยวจะลองพยายามดูนะฮะ ใน wave ที่ หก นะครับ ก็ทำการอัพเจ้าตัว Upgrade Studio ขึ้นเลเวลสี่นะครับ ทีนี้ก็มี skill โจมตีรอบตัวนะครับ เอาจริงเนี่ยมีตัวละครพวก turret หลุดไปค่อนข้างเยอะเลย แต่ก็ ปล่อยไปไม่น่าจะเป็นไรมั้ง เพราะว่าเลือดมันเลือดบ้านเราก็เยอะอยู่นะ จริงๆ อยากวางตัว Speaker เนาะ แต่ว่าเงินไม่พอ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คิดว่าน่าจะทนทนไม้ทนมือได้อยู่ รีบอัพตัวนี้ให้ตันดีกว่า เลเวลห้าใช้ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ้ย มันน่าจะมีเลเวลเพิ่มป่ะ เพราะปลดระดับ Legend มาใช่ไหม อ่า เลเวลห้า เจ็ดร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเก็บเงินก่อนนะครับ นี่ขึ้นเลเวลห้า อู้ นี่ไง ใช้เงิน สองพัน ในการขึ้นเลเวลหก ปลดล็อก skill Frequency Fusion นะครับ ก็ตีไกลขึ้นตีเร็วขึ้นนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ อู้ ก็ดีนะ แต่ตอนนี้ฐานเราเลื่อนเหลือแค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ <laughs> ชิบหายละ ชิบหายแน่นอน พี่ว่าต้องวางตัวฟาร์มเงินบ้างแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงินใช้นะครับ ที่สำคัญคือ wave สิบบอสจะโผล่มาเนี่ยจะรอดหรือเปล่า ประเด็นคือเรายังไม่มีตัว damage ไว้ตีบอสด้วยอะมีแต่พวกเคลียร์ลูกกระจอกนะฮะ wave ที่สิบนะครับ พี่ก็วางตัว Woman Speaker Head เข้ามาช่วยในการโจมตีนะครับ เอาจริงป่ะ โคตรสิ้นหวังอะเหลือเลือด สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ้า โอ้โหเลือดเหลือเยอะ โอ้แย่แล้ว พี่ว่าหลุดว่ะ มีแวว มีแวว มีแววบ้านแตกอะเนี่ย สถานการณ์ไม่สู้ดีเลย <laughs> โอ้แล้วบอสตัวหนึ่งเลือดเหลือร้อยสิบแล้วตีไม่ถึงด้วย อีกตัวเลือดสองร้อยหกสิบ อืม เย่แล้ว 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 ทรงนี้นะฮะ ก็บอสตัวแรกที่ปล่อยไปอ่ะ พี่ว่าบ้านไม่แตกเว้ย อาจจะเหลือเลือดอีกนิดนึงนะอ่าเหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์แปลว่าตัวนี้ต้องเคลียร์ให้ได้เว้ย เดี๋ยวเราวางตัว Woman Speaker Head อีกหนึ่งตัวตรงนี้แล้วกัน อ่า วางตรงนี้ อัพขึ้นเลเวลสอง damage สิบสี่ เฮ้ย ทันอยู่ โอเคอยู่ โอเคอยู่ แม่งเกือบไม่ผ่าน แม่งเอ้ย สถานการณ์ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับคุณชาคิดครับ บ้านของเราตอนนี้เลือดเหลือแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ มีโอกาสที่จะไม่รอดสูงมากเลย เอาจริงเนี่ยพี่สับสนชื่อตัวละครเพราะว่ามันมันเปลี่ยนชื่อตัวละครไม่ให้ใกล้เคียงกับเขาเรียกว่าอะไรอะตัวต้นฉบับเนาะ เพราะว่าป้องกันเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ อย่างตัว Speaker Woman ใช่ไหมมันก็ใช้คำว่า Woman Speaker Head แทน ก็จะแบบจำยากๆหน่อยนึง wave สิบสี่ นะครับ เจ้าอัปเกรด Stereo Copter ก็ขึ้นเลเวลสุดท้ายแล้ว ก็มีตัว buff ใหม่ เอ้ย skill ใหม่ขึ้นมาเนาะ Frequency Fusion เพิ่มระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอแล้วบอส Armor Toilet โอ้โห แปดร้อยห้าสิบสาม รอดปะเนี่ย โอ้แย่ละ ต้องต้องลองดูอ่ะ ต้องลองดู อาจจะรอดก็ได้นะ ไหนรอดูสิ ถ้าเคลียร์บอสทันน่ะ น่าจะชิวๆเลย ทันปะวะ ทันปะวะ <laughs> โอ้แย่แล้ว โอ้แย่แล้ว โอ้โห เลือดเหลือเยอะด้วย ชิบหายแล้ว หลุดไปมีแวว บันเทิง บันเทิงแน่นอน อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาอัพตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้น่าจะเป็นทางรอดสุดท้ายแล้ว สามร้อย โอ้โห เลือดสามร้อย โอ้เย่แล้ว ต้องเอาไงดี วางเพิ่มอีกตัวหนึ่งไหม วางเพิ่มอีกตัวอาจจะรอดก็ได้นะ มีใครเคยเล่นแล้วแบบว้าวุ่นขนาดนี้ไหม <laughs> อ่ะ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 ลุ้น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 อีกเก้าสิบ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ห้าสิบ สี่สิบ วู้ ทันเว้ย โอเค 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 ยังต่อชีวิตได้อยู่ ยังพอต่อชีวิตได้อยู่ พี่ว่าต้องรีบวางตัวไททันแล้วแหละ ตอนนี้เลือดสองร้อยห้าสิบสาม น่าจะเคลียร์ทันนะ อ่ะอ่ะช่วยอัพก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยขายทีหลังแล้วกัน ตายเร็ว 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 ตายฮะ เออ โอเค เหลือเวลาสาม wave ในการเอาตัวรอดนะฮะ พี่บอกเลยว่าโคตรตึง ตึงมากๆ ระหว่างนั้นก็ทำการสแปมวางตัวเงินนะฮะ ตอนนี้เงินไม่พอใช้มากเลย ขาดแคลน ขัดสนมาก Scientist Camera วางได้สี่ตัวใช่ไหม โอเค เดี๋ยวรีบวางเจ้าตัวไททันดีกว่า wave หน้าน่าจะวางได้นะ ใช้เงิน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหลืออัพตัวนี้ก่อนดีวะ ตัวนี้ใช้เงิน หนึ่งพัน ขึ้นเลเวลต่อไป อืม เอาไงดี แต่ตอนนี้ก็ดูเคลียร์ wave ทันนะ พี่ว่าเราไปรีบอัพ เอ้ย รีบวางตัวไททันดีกว่า กว่าจะได้วาง Titan TV Head นะครับ ก็ล่อไป wave ที่ ยี่สิบ แล้ว เดอะแบกเลย ความหวังสุดท้าย ตั้งค่าโจมตีตัวเลือดเยอะสุดก่อนเลย มีแววไหมนะ ถ้าหลุดตัวเดียวนี่คือแพ้แล้วนะ เพราะว่าเลือดฐานเหลือแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ อู้ย่ำแย่แล้ว <laughs> ทันเปล่าวะ บอสเป็น Super Rocket Toilet เลือด เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ไม่เยอะนะ armor เยอะกว่าใช่ปะ armor มัน แปดร้อย กว่า น่าจะผ่านได้อยู่ ลุ้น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 ตบไป ตบไป ตบไป เฮ้ย ทันทันทัน ถ้าตัวแรกทันตัวสองก็สบายละ เอออ้าว อ้าว เอาแย่ละ อ่า ปรับตัวแรกตัวแรก ลุ้นลุ้นลุ้นเออ ยิงถึง ยิงถึง มีแวว มีแวว สัมผัสได้ถึงชัยชนะ <laughs> อันนี้ เออ โอเค โอเค ตัวแรกทันตัวสองก็สบายละ ก็เดี๋ยวทีนี้พี่น่าจะอัพตัว Titan ที วี Head ยาวๆนะครับ เพราะว่าถ้าดูทรงแล้ว late game ไม่น่าไหวว่ะ ต้องให้ตัว Titan TV Head แบก ทุบแบบตุบๆเลย ไปเก็บเงินอัพตัวละครต่อ สองพัน เลเวลสอง อัพเลย เลเวลสามใช้ สองพันห้าร้อย ขึ้นเลเวลสาม เลเวลสี่ ใช้เงิน สามพันสองร้อยห้าสิบ ในการปลด skill ใหม่ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ แต่ตัวเงินก็ต้องอัพอะเนี่ย แต่ขึ้นเลเวลสี่ก็ดีเพราะมี skill ใหม่เนาะ wave ยี่สิบสี่นะครับ ขึ้นเลเวลสี่อ่า นี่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  skill ใหม่นะฮะ ยิงแบบ โอ้โห ยิงทีหายอะ่ะ น่าจะสบายแล้วมั้งนะ skill ของเจ้า Titan TV Head นี่มันแรงมากเลย ชื่อ skill ว่า Screen Share แต่พี่จำได้ว่ามีอีก skill หนึ่งเว้ย แต่ว่าต้องเก็บเงินต่อ ต่อไปยาวๆเลย ครั้งก่อนเนี่ยเราไปได้แค่ ยี่สิบ wave ไม่ ครั้งก่อนลง easy มันมี ยี่สิบ wave เนาะหาเงินไม่ทัน อันนี้ลงแบบ hard มันมีอยู่ สามสิบ wave อาจจะทันก็ได้นะครับ wave ยี่สิบห้า เป็นบอส Base Toilet เลือด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ โอ้เยอะมากอะ่ะ เฮ้ยแต่เราเคลียร์ทันเลย damage หนาๆเลย <laughs> ทันทันจริงไหมเนี่ย อ้าว เอาหลุดไป หลุดไปแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยแต่ตัว Women Speaker Head เราตีถึงเว้ย น่าจะไม่เป็นไรนะ คิดว่า คิดว่า โอ้โอ้ทันทันทันตัวแรกตาย ตัวแรกตาย เหลือตัวสองนะฮะ ตัวสองก็ easy เลย ชิวๆ ยาวไป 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 โอ้โห เลเวลหกใช้เงิน ห้าพัน มันมีกี่เลเวลเนี่ย จริงๆ อยากให้มีบอกเลเวลนะว่าตอนนี้เราอัพถึงเลเวลอะไร แม่งดูไม่ออกเลยว่าตอนนี้เราอัพถึงเท่าไหร่แล้วอะมาถึงแล้วเว้ย wave ยี่สิบแปดนะฮะ ถ้าอัพเลเวลต่อไปเราจะได้ skill Death Screen นะฮะ เขาบอกว่า Death Screen เนี่ยเป็นการโจมตีหลายฮิตเนาะ โอ้โห น่าจะแรงมากเลย ใช้เงิน แปดพัน ในการปลด skill เอ้ย ปลดเลเวลต่อไป หลังๆคือพี่ไม่ skip เลยทำไมรู้สึกว่าทำ <laughs> ทำแบบนี้แม่งแต่ละ อี พี มันยาวจังเลย โอ้โห ระยะในการโจมตีพี่แกก็กว้างเกิน หน้าตาแบบมุงมิงมากเลยเลเวลต่อไปใช้เงิน หมื่นสองพัน คิดว่าน่าจะเป็นเลเวลสุดท้ายแล้วนะครับ ความกว้างในการโจมตีนี่คือแบบโคตรกว้างอะ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ โอ้โห มันยิงพื้นแดงอ่ะโคตรตึงเลย แล้วก็โดนประมาณสามทีป่ะสามสี่ทีแรงมาก ค่อนข้างเลย easy easy เดี๋ยวเรายังไม่ skip แล้วกันเพราะว่า wave ต่อไปมันเป็น wave สุดท้ายแล้วเดี๋ยวไม่ผ่าน มาโอเค wave สุดท้ายนะครับ เงินไม่พอหมื่นสองเอาไงดี ขายตัวเงินแล้วกันตัวเงินเอาเอาชิบหายละขายตัวอัปเกรดทิ้งอัปเกรดสตูดิโอคุง <laughs> มือลั่นอ่ะกดขายผิดเออเออเดี๋ยวเดี๋ยววางขึ้นเดี๋ยววางขึ้น วางรับรับตันไหมโอ้โหเงินไม่พออีก พี่ว่าเราผ่านได้ว่ะ ชิวๆเลย อัพไปเออไม่งอนนะเมื่อกี้มือลั่นขายผิดตัวจะขายตัวฟาร์มเงินไง บอส wave สามสิบเป็น Dual Basalt Toilet เลือด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า easy ว่ะ easy มาก เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูโอ้โห นายโยก ตีสามทีตายเอ้า โอ้มันมีร่างแยกอีกเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลุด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  โอ้ทัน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 อย่างตึงอย่างตึง <laughs> ต้องขอบคุณน้องที่ให้ตัวนี้มาด้วยนะฮะจำจำชื่อน้องไม่ได้แล้วแม่งเอ้ย <laughs> ไม่ค่อยได้ทำแบบนี้อ่ะปกติช่วงนี้ทำแต่ Toilet Tower Defense เนาะ เอาเป็นว่าในที่สุดนะฮะพี่ก็อ้าวอ้าวอย่างอย่างอย่างอีกอีกนิดนึง ในที่สุดพี่ก็ผ่าน ด่าน hard ระดับ hard ได้นะครับใช้เวลา ยี่สิบนาทีห้าวิโคตรนาน ไหนดูสิสุ่มตัวละครรอบนี้มีตัวนินจาเฮ้ยนินจานี่มันที่เราใช้นี่ใช่ปะที่เราจะต้องทำตัวปักเกอร์ใช่ไหมใช่ปะวะขอให้ได้เหอะอุ้ย อุ้ยเอาวะสุ่มทีเดียวได้เลยอะ ดวงอย่างตึงสุ่มรอบเดียวได้โอเคเลยถือว่าวันนี้ดวงดีนะฮะนินจาคาเมล่ากายใช้ในการ craft เนาะต้องไปหาไม้ดูดซ่วมมาอีกหนึ่งอันใช่ไหม ไม้ดูดซ่วมก็ราคา สี่พัน กว่าหรือซื้อกุญแจมาสุ่มก็ได้ถ้าซื้อกุญแจสุ่มเนี่ยมัน สี่พัน เอ้ยไม่ใช่นี่ rate key นี่ว่ะ ใช้ สี่พัน weapon key อ่า rate ออกมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละถ้ามันหลุด rate นี่คือ <laughs> จะบอกว่าดวงดีดวงซวยดีวะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดูดซ่วมแต่อยากได้คาตานะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยากปลดคาตานะมากเลยแต่ก็แบบต้องดวงดีขนาดไหนอะแล้วใช้เงินอย่างเยอะเลยแม่งเอ้ย เอาเป็นว่า อี พี หน้าเดี๋ยวพี่จะลองมาอัปเกรดตรงนี้แล้วกันนะ epic ที่เพิ่งได้มา Ninja Camera Guy นะครับให้ขึ้นล่างต่อไปบอกเลยว่า map นี้นี่แทบจะไม่เติมชิวๆมากอะเล่นเรื่อยๆ map อื่นนี่ฟาร์มแบบแทบจะตาย <laughs> เอาละครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย